ก็ทันลงมาในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีส่งภารกิจนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นจะเป็นน้องยิงออม
หลังจากนั้นทางคณะของท่านเองก็ได้มาร่วมกิจกรรมที่อำเภอพุนพินนะคะโดยองค์การบริหารส่วนตำบลพุนพินค่ะก็ได้มีการจัดกิจกรรมเดินวิ่งการกุศลทุ่งโพรันนิ่ง 68 ค่ะเพื่อส่งเสริมการออกกำลังกายกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวและการเพื่อเป็นทุนสนับสนุนให้กับชมรมผู้สูงอายุตำบลพุนพินด้วยค่ะ กิจกรรมนี้นะคะกาทีซารารวมใจค่ะมู่ซ่องตำบลพุนพินอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีนายผู้ชงวรซี่ค่ะประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีปฏิบัติหน้าที่ประจำกระทรวงแรงงานการเป็นประธานในการเปิดกิจกรรมเดินวิ่งการกุศลทุ่งโพรันนิ่ง 68 โดยมีนายพิชัยชมพูพลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 6 จังหวัดสุราษฎร์ธานีมีนายภูมิพัฒน์เมื่อนจันทร์โฆษกกระทรวงแรงงานและคณะพร้อมด้วยนายอำเภอพุนพินนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพุนพินหน่วยงานภาครัฐเอกชนพนักงานเจ้าหน้าที่นักกีฬาและก็ประชาชนเข้าร่วมค่ะ
ครับกิจกรรมครั้งนี้ก็เพื่อส่งเสริมสนับสนุนในเด็กเยาวชนประชาชนในออกกำลังกายนะครับเพื่อสุขภาพห่างไกลยาเสพติดอย่างเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับกระตุ้นเศรษฐกิจของอำเภอพุนพินสร้างรายได้กับผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวนะครับตลอดจนธุรกิจอื่นๆที่เกี่ยวเนื่องการท่องเที่ยวนอกจากนี้นำรายได้นะครับไปเป็นทุนสนับสนุนในแก่ชมรมผู้สูงอายุของตำบลพุนพินอีกด้วยกิจกรรมทุ่งโพรันนิ่ง 68 นะครับเป็นการเดินวิ่งระยะทาง 5.5 กิโลเมตรครับมีผู้เข้าร่วมกว่า 1,000 คนนะครับแบ่งเป็น8ประเภทการแข่งขันครับอายุไม่เกิน 15 ปีรุ่นอายุไม่เกินรุ่นระหว่าง16ถึง29 ปีนะครับ30ถึง39 ปี 40ถึง49 ปี 50ถึง59 ปีรุ่น 60 ปีขึ้นไปและประเภทแฟนซีและประเภท VIP นะครับนะ น้องยิงออมอยู่รุ่นไหนครับ
น่าจะ VIP นะ
160 ปีขึ้นไป
ถึงเหมือนกัน 16ถึง29เลยประมาณนั้นเลย
ไปแลกกันต้นนะครับยังอยู่ภารกิจของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับ